อ่ะเรายังมีอีกยาอีกตัวหนึ่งก็คือยาเหน็บช่องคลอดนะครับสำหรับยาเหน็บช่องคลอดนะครับอันนี้ ก็จะใช้คล้ายๆกับยาเหน็บทวารเหมือนกันเพราะว่ายาที่ใส่ไปในช่องคลอดจริงๆแล้วนอกจากยาเม็ดกับยาขี้ผึ้งแล้วนะครับก็ยังมียาในกลุ่มที่เป็นลักษณะของยายาที่ที่ไม่ได้เป็นของแข็งทั้งหมดอาจจะเป็นครีมหรือเป็นออยเมนต์ที่มันต้องมีอุปกรณ์ในการใส่ยาเข้าไปนะครับวิธีการนะครับของการใช้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูในวิดีโอกันนะครับ อันนี้การใช้ใช้ยาสอดเข้าไปในช่องคลอดนะครับ วิดีโอนี้จะเป็น step สักนิดนึงนะฮะเขียน step หนึ่งนะฮะ ล้างมือก่อนครับจะใช้ยาอะไรเราก็ต้องล้างมือให้เรียบร้อยก่อนที่จะ ใช้ยานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการนะครับฉีกฉลากนะครับของยาเหน็บก่อนเพราะยาเหน็บพวกนี้จริงๆแล้วจะมีจะมีห่อยาอยู่นะครับเป็นฟลอยอยู่นะครับจะเอาเม็ดมันออกมานะครับเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทำการนะครับ จุ่มน้ำสักนิดนึงก่อนที่จะเอาไปเหน็บนะครับเพื่อให้ยามันสามารถที่จะเข้าไปได้ลื่นๆนะครับ step ที่สี่นะครับ อ่าทีนี้จะเป็นเรื่องของการนอนฮะจะต่างกันนะครับอันนี้ให้นอนหงายนะครับแล้วก็แยกขาทั้งสองข้างออกจากกันสักนิดนึงนะครับสำหรับการเหน็บยานะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เรานะครับ ให้เราทำการสอดยาเข้าไปครับนะฮะใส่สอดเข้าไปใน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 ช่องคลอดนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ เสร็จแล้วนะครับ ในในใน step ถัดไปก็อย่าลืมไปล้างมือนะครับ เพื่อที่จะเอายาออกนั่นเองนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการใช้ยายาเหน็บนะครับยาเหน็บเดี๋ยวเรามาดูในในในภาพนี้อีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะถ้าเกิดว่าบางทีนะครับบางทีเนี่ย ในในช่องคลอดนะครับ บางคนเนี่ยเหน็บไม่ถนัดในการใช้นิ้วนะครับเดี๋ยวนี้หรือว่าบางทีต้องใช้ยาที่เป็นลักษณะของยายายาที่เป็นครีมหรือ ointment เข้าไปในในช่องคลอดของเราเนี่ยนะครับก็จะใช้ตัว applicator นะครับเขาจะมีอยู่ลักษณะ applicator ก็ก็คือจะมีลักษณะเหมือนลูกสูบนะครับลูกสูบนะครับ ประกอบกับส่วนที่ใส่ยานะครับ ถ้าเราสังเกตดูในภาพในในหมายเลขหนึ่งนะฮะเราจะเห็นว่านะครับมีการประกอบลูกสูบเข้าไปกับตัวตัวที่ใส่ยาอยู่นะครับ แล้วก็ให้ทำการนะครับบรรจุยาตามที่ต้องการนะครับ เสร็จแล้วเราก็นอนหงายราบกับพื้น อันนี้จะเห็นชัดเจนนะเมื่อกี้ในดูในวิดีโอใช่ไหมครับ อันนี้เรามาดูว่าถ้าเกิดเป็นท่านอนก็นอนหงาย แล้วก็แยกขาออกปกติเลยนะครับ ชันเข่าขึ้น แล้วก็เวลาสอดก็ทำการสอดเครื่องมือลงไปนะครับ วิธีการก็คือสอดเข้าไปจนจนลึกที่สุดอะครับ เท่าที่จะทำได้หรืออย่างน้อยก็คือต้องให้มิดมิดด้ามที่เป็นเป็นเป็นตัวกระบอกครับลูกสูบอะนะครับ เสร็จแล้ว ค่อยๆดันก้านสูบเพื่อให้ยาเนี่ยออกไปจาก applicator จนหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้นะครับ การเหน็บยาเข้าไปผ่านเครื่องมือที่เรียกว่า applicator นั่นเองนะครับ เรายังมีนะครับยาในในในอีกรูปแบบหนึ่งที่เรียกว่า inhaler นะครับ inhaler ก็คือยาที่ใช้พ่นนั่นเองนะครับ นี่ผมก็เอาเป็นรูปมาให้ดูกันละกันนะครับก็มีอยู่ด้วยกัน สิบ ขั้นตอนนะฮะเดี๋ยวก็ไล่ไปตามภาพตรงนี้ได้นะครับ ขั้นแรกเลยเราก็ต้องเปิดฝาของอุปกรณ์ก่อนนะครับ ควรจะทำความสะอาดอุปกรณ์บริเวณที่จะเข้าปากด้วยนะครับ แล้วก็ทำการเขย่าเล่ไล่ภาพที่สองลงมานะครับ เขย่านะครับ inhaler ประมาณ สิบถึงสิบห้า ครั้งนะครับ เสร็จแล้วก็หายใจเข้าลึกๆนะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่สี่คือหายใจออกช้าๆนะครับนี้พร้อมที่จะเคลียร์เขาเรียกว่าเคลียร์ ทางเดินหายใจของเราให้พร้อมนะครับ จากนั้นตั้งตัว inhaler ให้มันตรงพร้อมที่จะฉีดได้นะครับ แล้วก็ค่อยๆหายใจเข้านะครับ ช้าๆจนสุดนะครับ พร้อมกับการฉีดนะครับ กดกดยาเข้าไปด้วยนะครับ เสร็จแล้วกั้นหายใจไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ วินาทีครับ แล้วก็อ้าปากค่อยๆผ่อนลมหายใจออกมานะครับ แล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็ปิดฝานะครับ อันนี้เป็นวิธีของการใช้อุปกรณ์นะครับ ที่เรียกว่า inhaler นะครับอ่าแต่เดี๋ยวเรามาดูวิดีโอนะครับ จริงๆมันจะคล้ายๆกันนะครับ แบบนี้จะแตกต่างจาก inhaler คือเขาเรียกว่าเป็น meter dose inhaler หรือ เอ็ม ดี ไอ ครับ เมื่อกี้ที่อธิบายไปเนี่ย ก็คือเราเราเราจะพ่นห่างจากปากประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ จริงๆแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ meter dose หรือ inhaler หรือ เอ็ม ดี ไอ เนี่ย จริงๆ อันนี้เราจะต้องเอาปากนี่ครับปิดนะครับปิดที่ที่ปลายหลอดเลยนะฮะ เดี๋ยวไปดูวิดีโอกันนะครับ อ่าเราจะมาใช้นะครับ meter dose inhaler กันนะครับ ตอนแรกก็เปิดฝาออกก่อนนะฮะ ลักษณะของมันก็เป็นลักษณะของยาพ่นนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ จะต้องเขย่าสักนิดนึงนะฮะ สักประมาณ ห้าถึงสิบ วินาทีนะครับ โดยโดยปกตินะครับ เมื่อเขย่าเสร็จแล้วนะครับ เราสังเกตนะครับ จับเอาสองนิ้วจับบริเวณที่จะพ่นเข้าปากแบบนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ เอามืออีกข้างหนึ่งเนี่ยครับมาจับนะครับ แล้วก็เอานิ้วโป้งประคองนะครับ เพื่อที่จะสามารถกดยาลงไปได้นะครับ ยืดตัวให้ตรงขึ้นมาฮะยืนก็ได้นะครับ ยืดตัวให้ตรง เสร็จแล้วก็ทำการนะครับ แหงนหน้าขึ้นไปสักเล็กน้อยนะครับ เบาๆนะฮะเดี๋ยวจะงงนะครับ เสร็จแล้วก็หายใจออกนะครับ แต่อย่าให้ไปโดนไอตัวอุปกรณ์แล้วกันนะฮะให้หายใจออกด้านนอกเห็นไหมครับ เสร็จแล้วทำการนะครับเอา inhaler นะครับ เข้าไปในในปากนะครับ inhaler เข้าไปในปาก นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ หายใจพร้อมกับฉีดเข้าไปเราเรียกว่าเป็น puff นะครับ หายใจช้าๆนะครับ ลึกๆนะครับ เสร็จแล้วก็กั้นหายใจเมื่อเอาอุปกรณ์ออกสักสิบวินาทีนะครับ จากนั้นก็ อันนี้อันนี้เขากำลังนับอยู่นะฮะว่าให้ให้โฮก็คือ กั้นหายใจไว้สักสิบวินาทีก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยๆผ่อนลมหายใจออกทางปากครับเนี่ยก็จะไม่ผ่อนไม่ไม่หายใจใส่เจ้าอุปกรณ์นะครับ สามารถที่จะทำตาม step ที่สองถึงแปดเมื่อกี้ได้อีกนะครับ หลังจากที่ฉีดครั้งแรกนะพ่นครั้งแรกเข้าไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็อย่าลืมนะครับ หลังจากที่ใช้แล้วนะครับ ก็ทำการล้างหน้าปลายอาจจะล้างปลายอุปกรณ์นะครับของเราไปด้วยนะครับ หลังจากเลิกใช้นะครับ นี่ก็เป็นวิธีการใช้ เอ็ม ดี ไอ หรือ Meter Dose Inhaler นั่นเองนะครับ